ก็จะเป็นเปประเพณนี้ญี่ปุ่นนอที <im <im ่คนที่จะแบบว่ามายืนส่งแขกหรือว่ามายืนรับแขกนะคะทุกคนนี่ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมีมะเรียมชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะทุกคนคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปจัดปาร์ตี้สุขสันต์วันเกิดของบีย อายุ26ขวบแล้วนะคะแล้วก็26ปี2 6ปี2 6ขวบมันมันดูแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวบีจะพาไปทุกคนนะคะไปดูว่าบรรยากาศนะคะของวันเกิดของบีนะคะก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนรวมถึงเป็นปาร์ตี้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปดูเค้กด้วยนะคะซื้อเพื่อนสามีทาเค้กมาให้ด้วยนะคะปีนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ

นนะะะะชิโนโจัง,นนโโจง,งวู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 ชูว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 ูน,นูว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 ูนูููนะููููููููููููููููููููวููููวููููฮููู เตรตียมเตรียมนะคะจากฝั่งนี้ก็จะเป็นซุปนะคะทอดไก่พี่จจงบายบายฮู chang, bye bye. ้อู้อู้อู้พี่กัจแงบายบายพี่จจงบายบึ๊ยสวยพี่จจงบายบายแ้วนี่ก็คือซุปนะคะมีโซซุปที่ยูยังเป็นคน ครูนะคะเป็นคนทำนะคะครูเดซรร้านที่มีถ่ายวิดีโอก่อนหน้านี้ใหมินน่าวกัดูแต่ก็แล้วเกี่ยวเกี่ยวครุวิดีโอกันละอนนะคะอร่อยมากจะพามาดูอาหารนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผักดองนะคะทุกคนเป็นกับแก้มนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกับแก้มนะนี่ก็จะมีแบบเหมือนกันนะคะทุกคนกับปาร์ตี้ของบริษัทนะคะ แล้วก็วันเกิดบีด้วยวันเดียวกันนะคะทุกคนน่ากินมากเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะทุกคนแล้วก็เตรียมของไปหมดแล้วทุกคนน่าจะชนแก้วไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปด,ด,ดูพันธิกันฮะสูดสวานี่นะคะทานแล้วโอ้คนที่ถ้าใกล้เนี่ย ันนี้คือของอร่อยีโนบาสขอบคุณกขอบคุณกขอบคุณกขอบคุณากอุากขอคุกอบคกขอาขอบนาบากคาบคุบคุณมขาอคุณาบมบาขาเป็บเมืองไทยนี่แบบโ แล้วก็เราก็จะมีชูชีเป็นเซตนะคะแบบนี้เลยทุกคนน่ากินมากเลยนิดเดียวหน่อยชูชีนี่นะคะทำไปชินหนึ่งกชนแก้วค่ะทำไปมีคนมามีคนมาย่องเหรอทุกคนย่องจังมานะคะเ

マ,だろうね、ママ、用地にないから。かわいい。かわいい。おじいさん、おばあちゃん、みんな、かわいいどうひいひいと、どうしきちゃんなか。うーん

แต่วันนี้สี่โมงเย็นคือทุกคนยุ่งมากนะคะคก็เลยแบบไม่ได้น,นอเนเนาะเนาเลยแบบคุยคนเดียวแล้วก็หลับไปเองนะโดยที่อาออารยยเเลลลไมกกะะะหนนตัค

ขอบคุณมากค่ะขอากค่ะขอบคุณมกค่ะขอุกค่ะอบกค่ะขอบคุณกคะขอบคุณมาค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนาะขอบคุณมากอ่ะขอุมกคนะ้อบมาะขอบคุณมาะคณมีกคะขอคาะขอ้คุณมาะขอณมากน่ะอคกะขอบคุณกคะอบคากะทุากคนขอบมก่อบอบาะขอบคุากคะขอบมากคนอณมากค่อบมากค่บา่ะอุกค่ะขอากค่อ

あ <laughs> <laughs> はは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 はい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 お疲れ、はいいいいねどこですか <laughs> <笑><笑> นี่นะคะก็จะเป็นประเพณีญี่ปุ่นนะคะทุกคนที่จะแบบว่ามายืนส่งแขกหรือว่ามายืนรับแขกนะคะทุกคนนี่แขกกลับแล้วนะคะเราก็แยกย้ายเราก็เก็บพื้นที่ของเรานะคะ <c oughs> เราก็จะเก็บพื้นที่ของเราเนาะ

แล้วก็ตัวนี้นะคะโนจังเราวันนี้นะคะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นมาจากปาร์ตี้ข้างล่างนะคะตอนนี้สามทุ่มนะสามทุ่มครึ่งทุกคนสามทุ่มครึ่ง I love you I love you baby Hi ชิคกี้จังชิคกี้จังนอนไปแล้วรอบหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาวันเกิดมามาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนมามาก็กินโอจับไปแล้วนะคะ Uh, uh, fast. Fast. Okay. Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday to you! จะมาตัดเค้กกันนะคะวันนี้เค้กยูยังเป็นคนทำให้นะคะทุกคนคือทุกๆปีก็ยังเป็นคนทำแล้วนะป <Coffee, Bob. S 1> ีบอบเด็ก

サウンドワンじ本物よかったねよかったねいいいなパパこれよそうよそうよパパこれそうよそうよイエありがとうございますちょっと見てるちょっとゆやありがとうごいますハハちどちゃんじゃそこどこ持ってきてみんなで何ナイセ待って待って待って うん<人>。うん。何それ。何、何か。うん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 。ううん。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 ううん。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 ん。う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 ん。ん。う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 うん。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 ううん。 โยชังแล้วก็โยชังใช่ชิคาวะมัตตะดั้บเตะขอบคุณมากครับชิมิชิมิอีจังนะชิมิของเรานะคะก็มีครอบครัว らららかいいいものだだったら平気言うがれそれが手だな作作こケーじゃない手だないんせよチキジャンチキちゃんあれあれチキちゃんチキちゃんチキちゃん